คุณมาตาคนน่ะกดตัวเราทุกทีเลย เฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งกด เดี๋ยวสึนามิมาอย่า มันมาแล้ว เร็วเร็วขึ้นสปริงขึ้นสปริงเร็ว ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ กูโชคดีที่รอดอ่ะอีชีสมันมาตรงไหนเนี่ย มันมาแล้ว โอ้ยชีสมันจะพังเลยเหรอเนี่ยหรือว่าสปริง โอ้ยสึนามิก้อนใหญ่ อ้าวยังไม่ก้อนใหญ่ทำไมมันก้อนเล็กเล็ก โอ้ยเพื่อนมันกระตือน เลย มาตาคะ หาตัวหน่อย เฮ้ยสึนามิก้อนยักษ์มา ก้อนยักษ์ก้อนยักษ์ โอ้ยไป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  โดนมันพักอ่ะ โอ้ยตกใจหมด โอ้ยสึนามิยักษ์มาหรือเปล่าหรือเปล่า น้ำ น้ำตานี่แหละ ขอกดแรงๆหน่อยนึงนะทุกคน เดี๋ยวเราจะกดแรงๆให้เพื่อนตกใจกันไปเลย เราจะทำสึนามิใหญ่กันเลยนะทุกคน นี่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  สึนามิใหญ่
ตกใจหมดเลย
นี่เดี๋ยวเราจะเอาสึนามิใหญ่ เอา โอ้อีเพื่อน เดี๋ยวจะเอาระดับสูงเลยนะทุกคน เนี่ยตอนนี้สึนามิก้อนยักษ์มันกำลังจะมานะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาคอยดูสึนามิก้อนยักษ์กันว่าสึนามิก้อนยักษ์มันจะเป็นยังไงนะทุกคน โอเค ไปไปที่ อี พี สองเลยทุกคนแล้วเราจะเจอกัน